สวัสดีค่ะ วันนี้กบจะมาแนะนำธุรกิจของ The Gem นะคะ ว่าเป็นยังไงมายังไงนะคะ บริษัท The Gem ตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะนะคะ บริษัท The Gem เป็นบริษัทที่เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ดึง partner ใหญ่ๆถึงห้า partner เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้า partner มีใครบ้างค่ะ partner ที่หนึ่งนะคะก็คือท่านประธานและท่านรองประธาน ท่านประธานคุณดวงใจพงติวัฒนากูล ท่านนะคะทำงานเกี่ยวกับเปิดมินิมาร์ทนะคะ เปิดมาทั้งชีวิตนะคะ แต่ตัดสินใจมาสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ปี สิบสอง ล้านค่ะ ส่วนท่านรองประธานคุณอัฟฟานเสกหวังนะคะ เป็นวิศวกรไฟฟ้านะคะทำมาจนเป็นบุคคลดีเด่นเลยนะคะ แต่มาสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย สาม ปี สามสิบ กว่าล้านค่ะมาดู partner ที่สองกันนะคะ partner ที่สองก็คือบริษัท Innova Lab และก็เซนนะคะ เป็นบริษัทที่ อันดับหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์และเป็นอันดับห้าของเมืองไทยเลยนะคะ ไม่ว่าเครื่องมือในการทำการผลิตเนี่ยมีมูลค่าถึง สามสิบ ล้านนะคะ ดารงดาราดาราทุกคนก็มาผลิตที่นี่เหมือนกัน วันนี้พี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าบริษัทเดอะเจมจะจ้างนักวิจัยกวนกันหลังบ้านหรือทำกันหลังบ้านโดยที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ส่วน partner ที่สามนะคะก็คือ Kerry ดี เอส แอล หรือไปรษณีย์เพราะบริษัทของ The Gem นะคะเป็นอีคอมเมิร์ซเราสามารถนะคะทำธุรกรรมนะคะบนมือถือนะคะทำที่ไหนก็ได้ เราคีย์บนมือถือนะคะปุ๊บ เคอรี่กับ ดี เอส แอล ทำหน้าที่ในการส่งสินค้าให้กับลูกค้าเรา เราไม่ต้องเสียเวลานะคะ ไปเคอรี่ไปแพ็คของซื้อกล่องอย่างเงี้ยค่ะ หรือยืนต่อแถวกันแบบเนี้ยไม่ต้องเสียเวลาเลยทำงานอยู่ที่บ้านก็มีรายได้เกิดขึ้นค่ะ ส่วน partner ที่สี่ก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น และธนาคารต่างๆ ช่วยในเรื่องด้านธุรกรรมทางด้านการเงิน ปกติแล้วนะคะ ธนาคารก็จะปิดบ่ายสามแล้วค่ะ แต่เรายังทำงานกันต่อถูกต้องไหมคะ ทีนี้นะคะ ระบบการโอนเงินนะคะ เราสามารถโอนเงินที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทำให้การทำงานของเราไม่สะดุดเลยนะคะ มาดู partner สุดท้ายกันนะคะ ก็คือ The Power of Camp นะคะ The Power of Camp เป็นโรงเรียนสอนนักธุรกิจนะคะ สอนคนธรรมดาธรรมดาให้เป็นคนพิเศษได้นะคะ การจัดงาน The Power of Camp นะคะ แค่เพียง สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ เข้าไปเรียนรู้ระบบนะคะของ The Gem นะคะ แล้วคุณสามารถออกมาทำรายได้ให้กับตัวเองได้ สามารถมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนได้เลยค่ะ โอเคไหมคะว่า partner ทั้งห้า partner ของเราสุดยอดมากค่ะ